ธุรกิจขายเสื้อผ้าแฟชั่นออนไลน์ เอกกี้แฟชั่นมอลล์ นายธนศักดิ์ ศิริกุล ห้าเก้าสามสี่สองเจ็ดหนึ่งศูนย์สี่หก วิชาการเป็นผู้ประกอบการ มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี ธุรกิจซื้อมาขายไป ขายเสื้อผ้าแฟชั่นออนไลน์ กลุ่มลูกค้า ตลาดสินค้าออนไลน์เติบโตขึ้นอย่างมากในประเทศไทย ในส่วนของเสื้อผ้า เติบโตมากสุดสูงถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ กลุ่มลูกค้า เพศหญิง ผู้หญิงมีกำลังซื้อสูง สินค้าราคาไม่แพง กำลังได้รับความนิยม ใช้ง่าย ใส่แล้วดูดี ช่องทางการขาย ทาง Inbox Facebook และ ไลน์ แอด ช่องทางการโฆษณา Facebook การโพสต์ขายสินค้า การลงรูปสินค้า การลงวิดีโอ และการโปรโมทผ่าน Facebook โดยใช้โปรแกรมสำเร็จรูปในการทำสต็อก ใส่ที่อยู่ลูกค้า และจัดส่งแจ้งเลขพัสดุ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแบ็คออฟฟิศ ดอท คอม ในเดือนแรก ทางร้านเราใช้แพ็กเกจ สามร้อย ออเดอร์ต่อเดือน ราคา หนึ่งพัน บาท นี่คือหน้าตาของ Thai Back Office การคีย์ขาย สามารถตรวจสอบได้ว่า ขายสินค้ารุ่นไหนไปแล้วเท่าไหร่ และมีสต็อกคงเหลือเท่าไหร่ หลังจากส่งสินค้าเสร็จสิ้นแล้วมีเลขพัสดุ สามารถใส่ไว้ท้ายบิลและส่ง เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนลูกค้าได้เลย สินค้าที่เลือกมาเป็นสินค้าแฟชั่น ใส่ทำงานได้ ใส่เที่ยวได้ ใส่ได้หลายโอกาส ใส่ได้ทุกวัย ทำให้ง่ายต่อการขาย แหล่งที่มาของสินค้า ห้างสรรพสินค้า แพลทินัมแฟชั่นมอลล์ ห้างสรรพสินค้าค้าปลีกและค้าส่ง สินค้าราคาถูกชื่อดังของประเทศไทย กิจกรรมที่ต้องทำเป็นประจำ ให้นางแบบใส่สินค้า ค่าจ้างวันละ หนึ่งพัน บาท ถ่ายครั้งละ สิบ ชุด ถ่ายด้วยมือถือส่วนตัวและแอปถ่ายรูป รับออเดอร์ ตรวจเช็คความเรียบร้อยของสินค้า จัดส่งสินค้า ไปเดินดูสินค้ารุ่นใหม่ที่จะนำมาขาย และเดินห้างสรรพสินค้า เพื่อดูสไตล์การแต่งตัวและเทรนด์แฟชั่น รายรับรายจ่ายของร้าน เดือนแรกทุนตั้งต้น หนึ่งแสน บาท รายจ่ายเดือนแรก หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด รายได้ ห้าหมื่นหกพัน บาท เดือนที่สอง ค่าใช้จ่าย หกหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสิบเจ็ด รายได้ เก้าหมื่นแปดพัน บาท เดือนที่สาม ค่าใช้จ่าย แปดหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบเจ็ด รายได้ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่ร้อย บาท ความเป็นไปได้ทางธุรกิจ ทุนในการดำเนินงานเดือนแรก หนึ่งแสน บาท ในเดือนแรกในการประกอบธุรกิจนั้นมีค่าใช้จ่ายสูงถึง หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด บาท ในช่วงเดือนแรกซื้อชุดมา สามร้อย ชุด ทำยอดขายได้เพียง สองร้อย ชุด รวมเป็นเงิน ห้าหมื่นหกพัน บาท เข้าเดือนที่สองยังคงซื้อชุดมาเพียง สามร้อย ชุด ใช้การโฆษณาผ่านทาง Facebook ยอดขาย สามร้อยห้าสิบ ชุด เป็นจำนวนเงิน เก้าหมื่นแปดพัน บาท เดือนที่สาม ตัดสินใจซื้อชุดมาขาย ห้าร้อย ชุด เป็นค่าใช้จ่ายที่สูงถึง ห้าหมื่น บาท คาดการณ์ว่ายอดขายน่าจะปรับตัวสูงขึ้น เดือนที่สาม มียอดขายสูงถึง สี่ร้อยสามสิบ ชุด ราคาชุดละ สองร้อยแปดสิบ บาท ฟรี อี เอ็ม เอส รวมเป็นเงิน หนึ่งแสนสองหมื่นสี่ร้อย บาท หลังหักจากทุน หนึ่งแสน บาทออกแล้ว ตอนนี้ร้านมีกำไรสุทธิอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพันแปดร้อยสี่สิบเก้า บาท แนวโน้มในอนาคต เนื่องจากยอดขายที่เติบโตในแต่ละเดือน ในอนาคตทางร้านจึงมีแผนที่เพิ่มสินค้าที่มีความหลากหลาย และจำนวนที่มากขึ้น และเมื่อร้านมียอดขายและลูกค้าที่มากขึ้น จึงเตรียมจะรับพนักงานแอดมิน เข้ามาช่วยในการประสานงานกับลูกค้า ให้เป็นไปได้อย่างรวดเร็ว และจัดส่งสินค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ขอบคุณครับ